สวัสดีครับ SSNetworkRadios Shop นะครับ ก็เครื่อง F40 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันว่าบนเครื่อง F40 นั้นมีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับของ F40 นั้นจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มปิดเปิดหน้าจอนะครับ ปิดเปิดหน้าจอนั่นเองนะครับ แล้วก็มี จะทำอะไรคือเราต้องกดปุ่มนี้ก่อนนะ ให้หน้าจอมันเปิดก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มีปุ่มเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แล้วก็นะซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ มีปุ่มกลางนะครับ ปุ่มกลาง ปุ่มกลางใช้ทำอะไรนะครับ กดเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ปุ่ม back back นะครับ อันนี้สองปุ่มนี้ก็จะใช้ในลักษณะของการโทรนะครับ เช่นว่าเรามีเราจะโทรศัพท์ ก็ใช้ปุ่มที่เป็นรูปเครื่องหมายเหมือนเครื่องหมายโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีปุ่มพวกปุ่มเลขตัวเลขก็ปกตินะครับ เหมือนโทรศัพท์ปกตินะครับ หรือว่าวิธีการโทรนะครับ จะทัชที่หน้าจอก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับนะมีหลายรูปแบบนะครับ ก็เข้าไปทัชเอาก็ได้นะครับ ครับ กดเอาก็ได้นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับข้างข้างซ้ายนะครับ ก็จะมีปุ่ม พี ที ที นะครับ Push to Talk นะครับ ต่อมาก็จะมีปุ่มเลื่อน volume ขึ้นลง up down นะครับ อีกด้านหนึ่งด้านขวาก็จะมีปุ่ม เอส โอ เอส นะครับ ผมก็เซตเป็นคีย์ พี ที ที ของแอปบางแอปนะครับ แล้วก็ปุ่มกล้องนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ เรียบๆไม่มีอะไรนะครับ มีสายที่ยึดสายคล้องมือ สายคล้องมือไม่มีในชุดนะครับ ต้องไปหาซื้อเอาเองนะครับ เสานะครับ หมุนออกได้ หมุนให้แน่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะหายนะ ข้างล่างนะครับก็จะมีจุก ปิด เอ่อ จุกยางนะครับ ไว้กันฝุ่น กันความชื้นนิดหน่อยนะครับ ข้างในก็จะเป็นรูชาร์จ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีรูหูฟังนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เขาก็จะมี คลิปเน็บนะครับ กับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวนี้มันเป็นฝาถังฝาหลังไปเลยนะครับ มีกล้อง มีลำโพงนะครับ เสียงดังชัดนะครับ เวลาถอดแบตรุ่นนี้ต้องหมุน หมุน หมุนสกรูออกนะครับ ใช้เหรียญก็ได้ หรือใช้ เล็บจิกเอาก็ได้นะครับ ไม่ต้องหมุนให้แน่นมากนะนะครับ ตึงๆมือนะครับ มีขั้วสัมผัสของ แบตตัวนี้ไว้เสียบแท่นชาร์จนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะใช้งานก็เปิด แต่เซโร่เนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องเปิด นะครับ ถ้าเราเซตไว้มันก็สามารถ กดเข้าได้เลยนะครับ
ศูนย์ศูนย์ เอ็กโค
เซตช่องนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้แอปพิเศษเพิ่มเติมนะครับ Bottom Map Button Mapper นะครับ ก็เซตเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นข้อมูลไว้ให้ ชมนะครับ
สิบสี่ บรรเทาภัยเฉพาะกิจ สิบสาม อรัญ สิบสี่ บรรศูนย์ศูนย์ เอ็กโค ศูนย์หนึ่ง นครนายกประสานเหตุ ศูนย์สอง ห้องประชุมนยปศูนย์สามศูนย์ พญาอินทรี
ครับก็เป็นอะไรที่ ใช้งานง่ายดีนะครับ เราก็ใช้ Button Mapper เซตปุ่มอะไรพวกนี้นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวคงจะ ไว้เล่าให้ฟังในวาระต่อไปนะครับ ก็เป็นรีวิวเล็กๆนะครับสำหรับ ปุ่ม เครื่อง F40 นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ